สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะ ก็ใกล้เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเดือนแห่งความรักค่ะ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์นะคะ ของแบบสากลทั่วไปนะคะ เรื่อง As Beautiful as You นะคะ ก็มีข่าวออกมาเช่นเดียวกันว่าใกล้จะออนแอร์เต็มทีแล้วนะคะสำหรับซีรีส์โรแมนติกสร้างแรงบันดาลใจเรื่องนี้ค่ะนำแสดงโดยคุณชูข่ายนะคะ สุดหล่อของพวกเราแล้วก็คุณฐานซ่งอวิ๋นนะคะ น้องเจ็ดของแอดวานนั่นเองค่ะ ต้องติดตามชมแน่นอนนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ถ่ายทำไว้นะคะ เต็ม max เลย on air ก็ 40 ตอนนะคะ ซึ่งค่ายที่พวกเรานะคะ แพลตฟอร์มที่ไปรอดูกันได้ก็คือ WeTV Thailand นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เจ้าภาพคือ Tencent Video ค่ะ เป็นเรื่องราวนะคะ ความรักของนางเอกพระเอกค่ะ นางเอกนั้นจะชื่อว่าจี้ซิงนะคะ ส่วนพระเอกของพวกเราชื่อว่าหานถิงนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะ หวานก็เริ่มเล่านิยายต้นฉบับไปแล้วแหละ แต่พอดีว่าหวานดูที่ยอดวิวนะคะ ก็เห็นว่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของคุณฐานเจี้ยนซื่อแล้วก็ของคุณหวังชูรันนะคะ มียอดวิวที่แบบสูงกว่า แล้วก็เป็นแนวเดียวกันเนาะ เป็นแนวโรแมนติก เพราะฉะนั้นก็เลยหวานก็เร่งเอาเรื่องนั้นนะคะ เล่าให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยต่อกับเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็น่าจะทันแหละเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้ on air นะคะสำหรับเรื่องนี้แต่ก็มีความเคลื่อนไหวว่าน่าจะ on air เร็วๆนี้ค่ะ ต้อนรับนะคะ วันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะสังเกตว่านะคะ ต้นปีนี้เป็นการเปิดตัวมาก็จะมีซีรีส์ในแนวความรักนะคะ ออกมาเต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งก็ ทำให้พวกเราก็อบอุ่นใจนะคะ ดูไปก็ยิ้มไปแล้วก็ มีเรื่องของอาชญากรรมนะคะ ก็โผล่มาบ้างเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบมีความ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ก็ดูกันไปหลายๆแนว แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่เมืองไทยคงจะชอบในแนวโรแมนติกเนาะแนวความรักพระเอกนางเอกได้เจอกันจุ๊บกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็หวานก็เช่นเดียวกันแหละหวานดูได้แบบแทบจะละครทุกทีมเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะมีผู้กำกับที่มากประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับละครเป็นโรแมนติกแบบนี้นะคะ ในด้านของความรักนั่นก็คือคุณเฉินชางค่ะมาเป็น director หัวหน้าทีมผู้กำกับให้นะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวความรักของพระเอกนางเอกแล้วก็สังคมที่เป็นกลุ่มของคนรุ่นใหม่ที่เขาอยู่ในวัยทำงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับท่านผู้กำกับท่านนี้ก็สร้างมานะคะ ติดละครที่เป็นละครโรแมนติกนี้ที่ฮิตๆก็อยู่หลายเรื่องเช่นเดียวกันนะคะ ผู้ที่มาเขียนบทละครให้กับเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้มีนวนิยายต้นฉบับก็มาดัดแปลงนะคะ โดยคุณหยางเฉียนจื่อนั่นเองค่ะ ก็เป็นการร่วมมือกันนะคะ ครั้งแรกนะคะ ระหว่างคุณหยางเฉียนจื่อกับคุณเฉินฉางนะคะ แต่ว่า มีรางวัลการันตีมาแล้วทั้งคู่นะคะสำหรับนักเขียนบทละครแล้วก็สำหรับผู้กำกับในเรื่องนี้ค่ะโครงเรื่องหลักนะคะก็เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับหนุ่มสาวที่ทำงานในยุคสมัยนี้นะคะคำว่าสร้างแรงบันดาลใจก็หมายความว่าบางทีแล้วหลังจากที่จบนะคะเรียนจบใหม่ๆเลยเนี่ยอาจจะเริ่มต้นการทำงานจากบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วก็มันก็ยังคงมีความท้าทายอยู่นะคะพอทำไปโปรเจกต์สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีความเหมือนกับว่าโอเคมันโตไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะหรือไม่ก็ได้รับภาระงานมากยิ่งขึ้นเพียงแต่ว่า ไม่ได้รับค่าตอบแทนที่มันควรที่มันคู่ควรนะคะแล้วก็มีการเหมือนกับว่าคนที่เป็น supervisor คนที่ดูแลเราอยู่อะไรแบบนี้ก็เอาผลงานของเราไปนะคะไปเป็นของตัวเองอะไรแบบนี้แล้วก็ทำให้ทางด้านของเรานั้นก็ต้องคิดแล้วล่ะว่าเราจะเอาอย่างไรกับชีวิตของเราดีนะคะเราก็ควรจะก้าวต่อไปไหมแต่คงจะไม่ได้ก้าวกับบริษัทเดิมนะคะก็ไปแบบสมัครงานแล้วก็เริ่มต้นกับบทบาทใหม่ๆนะคะของชีวิตก็คือเราต้องเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจนั่นเองค่ะแล้วก็สาเหตุของการนะคะเปลี่ยนงานของนางเอกของพวกเราอะไรแบบนี้แล้วก็คือมันเป็นเหตุผลนะคะที่เป็นปกติของชีวิตของวัยหนุ่มสาวทั่วไปอ่ะที่เพิ่งจบใหม่แล้วก็เริ่มต้นจากที่นี่แล้วแล้วก็โอเคต้องก้าวกระโดดต่อๆไปเรื่อยๆนะคะนางเอกนะคะน้องเจ็ดนั้นมีความแบบโอ้น่ารักมากๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็ดูเหมือนกับเหมือนเดิมทุกอย่าง <laughs> ไม่ได้มีความเพิ่มขึ้นของอายุเลยนะคะหน้าอ่อนมากๆแล้วก็ด้วยความที่ตัวเล็กอยู่แล้วนะคะตอนนี้โตเป็นสาวสุดๆแล้วนะคะก็ถือได้ว่าอยู่ในรุ่น 90 เนาะ 90 เติม S นะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีทักษะการแสดงที่ดีมากๆเลยนะคะในรุ่นเดียวกันเนี่ยก็ถือว่ามีความโดดเด่นมากๆเลยละค่ะที่ผ่านมานะคะในปีที่แล้วเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เห็นน้องเจ็ดเลยนะคะผ่านทางหน้าจอก็คิดถึงมากเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าปกติแล้วละครของน้องเซเว่นนะคะที่รับเล่นเนี่ยมักจะมีเนื้อหาที่มีสาระนะคะแทรกอยู่ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันแต่ก็ยังให้ความเพลิดเพลินนะคะอย่างตอนที่แสดงเป็นนักบินนั่นก็โอ้โหให้เราก็ได้ความรู้นะคะในเรื่องของเครื่องบินเยอะแยะไปหมดเลยนะคะทีนี้พอมาเล่นเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะได้รู้นะคะเกี่ยวกับธุรกิจนะคะด้านซอฟต์แวร์แล้วก็ทางด้านของ robot นะคะการสร้างหุ่นยนต์อะไรขึ้นมาแบบนี้ค่ะพระเอกของพวกเรานะคะเรื่องนี้หล่อมากค่ะเพราะว่าเป็น CEO อีกแล้วนะคะคุณชิวข่ายนะคะโอ้โหมีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะในปีที่ผ่านมาก็โดดเด่นนะคะเพราะว่ามีละคร on air อยู่นะคะได้ดูโอภาพลักษณ์ที่เป็นจีน costume โบราณก็โอ้โหอลังนะคะมีความบทดีอ่ะคู่กับคุณจิงเทียนนะคะถือได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยหวานชอบมากๆเลยนะคะดูแล้วก็ยิ้มนะคะกับเคมีของทั้งคู่แล้วก็บทละครก็สนุกมากๆเลยนะคะพระสุธานะคะพระสุธาเคียงรักใช่ไหมเอ่ยพระสุธาเคียงใจหรือเคียงรักโอ้ยตายละจำชื่อไม่ได้แต่รู้ค่ะว่าเป็นคุณชูข่ายกับ คุณจิงเทียนนะคะของแอดวานแสดงทั้งคู่เลยนะคะ ทีนี้พอมาเรื่องนี้นะคะโอ้โหได้มาคู่กับน้องเจ็ดด้วยนะคะ ก็เป็นการพบกันครั้งแรกเนาะครั้งแรกนะของสองคนนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าทั้งหล่อแล้วก็ทั้งน่ารักเลยนะคะ ก็เรื่องนี้มีหลาย ๆ ท่านนะคะรอชมกันอยู่นะคะ คุณชูข่ายนะคะ แล้วก็น้องฐานสงอิ่นนั้นนะคะ มีความเข้ากันได้ดีนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคู่อีกคู่หนึ่งที่แบบโคจรมาพบกันแล้วมีความคาดหวังนะคะ จากเหล่าบรรดาแฟนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนละครแล้วก็แฟนของตัวศิลปินเองนะคะ รวมทั้งทักษะการแสดงของทั้งคู่เนี่ย พวกเขานั้นจะต้องแบบสร้างผลงานออกมานะคะ เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมให้พวกเราได้ชมกันแน่ๆเลยนะคะ เคมีค่ะเคมีก็ไม่ห่วงอะไรนะคะ คู่นี้มีแน่นอนนะคะ แล้วก็น้องเจ็ดนะคะ เล่นกับใครก็เคมีกระจายทุกเรื่องเช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าต้องรอดูแล้วก็ทางด้านของ ผู้กำกับนะคะบอกแล้วว่าภาพสวยมากๆนะคะสำหรับคุณเฉินนะคะ ก็รอดูค่ะ นอกจากพระเอกนางเอกแล้วนะคะ ก็ยังมีนะคะคุณเหอรุ่ยเซียนนะคะ ก็เป็นดาราที่สวยมากๆ แล้วก็มาเล่นเรื่องนี้เป็นนางรองนะคะ แต่ว่าเรื่องอื่นก็เป็นนางเอกไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคุณเหอรุ่ยเซียน แล้วก็มีคุณเกาหานนะคะ หล่อมากๆทุกเรื่องแต่ก็ยังคงถ้าเป็นแบบเรื่องยาวๆนะคะ ก็ยังคงเป็นไอ้นี่อยู่เป็นพระรองอยู่นะคะ นอกจากนี้ยังมีคุณโจต้าเว่ยนะคะ คุณหวังอี้หลานนะคะ แล้วก็คุณอูซือเลอร์คุณลั่วนะคะ เจอไข่ก็มาหวานบอกชื่อไปอาจจะนึกหน้ากันไม่ออกนะคะ แต่เดี๋ยวเจอกันผ่านหน้าจอก็โอ้ตายแล้วมาอีกแล้วจำได้นะคะ ดาราสมทบในหลาย ๆ เรื่องที่พวกเราคุ้นหน้าคุ้นตาพวกเขาเป็นอย่างดีนะคะ เรียกได้ว่าหล่อแล้วก็สวยทั้งทีมกันเลยทีเดียวค่ะกำหนดการ on air นะคะที่เหล่าบรรดาของบล็อกเกอร์บันเทิงนะคะ ให้ข่าวมาก็คืออยู่ในช่วงของปลายเดือนมกราคมค่ะ ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ใช้คำว่าหรือก็แล้วกันก็คือปลายเดือนมกราคม หรือต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ก็คือเรื่องนี้นั้นจะมาเหมือนกับต้อนรับนะคะวาเลนไทน์นะคะสำหรับ เรื่องความรักนะคะของพระเอกแล้วก็นางเอกในเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งผู้ประพันธ์นะคะนวนิยายก็หวานว่าท่านเขียนได้เก่งนะคือบรรยายนะคะ บรรยากาศแล้วก็ความรู้สึกของตัวละครได้ละเอียดยิบทีเดียวค่ะ เวลาที่จะเล่าเป็นไฮไลท์นี่ ต้องเอามาแบบว่านั่งนั่งแล้วก็ตัดออกเยอะนะคะ เพราะว่ามันต้องการเล่าไฮไลท์ก็คือการเอาเนื้อเนื้อมาเล่านะคะ แต่ว่าภาษาของท่านผู้ประพันธ์นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ก็อ่านแล้วก็มีความจินตนาการตามดีนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของ episode นี้นะคะ พวกเราก็รอชมกันนะคะ ที่ประเทศไทยก็รอชมกันได้ที่ WeTV Thailand นะคะ ส่วนที่จีนนั้นนะคะก็ on air ที่ Tencent Video แล้วก็หูหนานด้วยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ